คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. It has seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหม น้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
No worries about anything.
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยว เพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ
กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะจากที่มีน้ำมันรั่วที่อ่าวพร้าวจังหวัดระยองนะคะ ส่งผลให้มีข่าวออกมาในหลาย ๆ ด้านค่ะว่า อาจจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมตลอดจนสารเคมีที่ตกค้าง จากการขจัดคราบน้ำมันนับหมื่นลิตรนะคะ ทางหน่วยงานภาครัฐตลอดจนสมาคมผู้ประกอบการหรือว่าแอตตานั้น ได้นำคณะสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศตลอดจน 6 สมาคมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะคะ ลงไปพิสูจน์พื้นที่ในเกาะเสม็ดค่ะว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของผู้ว่าการการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เสียงของเลขากลุ่มแอตตากันก่อนค่ะ
หน้าร้อนทั้งทีถ้าจะให้ดีเราไปเที่ยวเกาะกลาง
เดินทางไหนก็กล้องตามตลอดเนี่ยแหละเขาถึงว่า
ทำไม
ผัวเมียไม่ควรทำงานร่วมกัน หวงกลับบ้านไม่พอใจโหโมโห ใช้แรงเนี่ยซ้อมเอาซ้อมเอา บางทีไม่ทันซ้อมเอาก่อน
เบิร์ดทานอาหารเสริมครับ
น้ำมันตับปลาสมสกัดเกาหลีอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับของเบิร์ดทานเป็นประเภทซุปไก่
แล้วเบิร์ดทานยี่ห้ออะไรอ่ะ
เบิร์ดทานคนอร์ครับ หวานน้ำต้มกระดูกดีนะครับรสชาติกลมกล่อม ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาและผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการสร้างความมั่นใจแล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดแล้วก็จังหวัดระยองนะครับ เราก็จะมี คราวนี้เป็นการดำเนินการของภาคเอกชนเป็นแกนนำนะครับแล้วก็โดยการสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ประกอบการที่ทางระยองแล้วก็ที่เสม็ด เป็นการนำผู้ประกอบการนะครับของสมาชิกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ560 คนนะครับซึ่งแต่ละคนนี้ก็จะมีตลาดไม่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ลูกค้าต่างประเทศด้วยนะครับเดินทางไปเพื่อพบปะกับผู้ประกอบการในจังหวัดระยองและก็เกาะเสม็ดนะครับเพื่อที่จะได้มีการดำเนินการเรื่องของการส่งเสริมการขายแล้วก็เรื่องของการกระตุ้นกระแสการเดินทางธุรกิจของนักท่องเที่ยวให้กลับเข้าไปในพื้นที่ต้องกราบเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยเราเลือกตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเรารอ ดูความฟื้นฟูความพร้อมนะฮะแล้วก็เรามั่นใจครับว่าตอนนี้เนี่ยเสม็ดนะฮะแล้วก็ในพื้นที่อ่าวพร้าวอะไรต่างๆเหล่านี้พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วสามารถจะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียกความมั่นใจนะครับผ่านสื่อมวลชนต่างๆด้วยว่า เราคิดว่าเสม็ดเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่ห่างจากกรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยได้มีการแก้ไขปรับปรุงนะครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มีความห่วงใยอยากจะให้สถานการณ์เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วโดยที่เราคำนึงถึงข้อเท็จจริงด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ในข้อเท็จจริงเนี่ยเรามีความมั่นใจแล้วล่ะเพราะว่าเราได้ลงพื้นที่กันเป็นประจำนะฮะแล้วก็มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับมีการทำปรับกลยุทธ์ต่างๆเพื่อจะฟื้นฟูแล้วก็ให้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วเพราะงั้นถ้าหากว่า ทางท่าน นักท่องเที่ยวนะครับที่ท่านสนใจที่เดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เสม็ดนะฮะ แล้วก็จังหวัดระยองก็อาจจะเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่มีความพร้อมแล้วนะครับที่จะต้อนรับพวกท่านนะครับสิ่งที่ความมั่นใจอันหนึ่งก็คือผู้ประกอบการพวกนี้เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็จะเดินทางลงไปดูสถานการณ์แล้วก็จัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ นำเสนอเรื่องของรายการนำเที่ยวของเกาะเสม็ดระดับที่มีคุณภาพแล้วก็มีความมั่นใจได้นะครับผมเพียงแต่หวังว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้มีการปรับปรุงนะครับมีการ สร้างมาตรการอะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้ผลกระทบเหล่านี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าพวกเรานี่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะแต่ว่าในส่วนผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องอื่นๆที่มีเข้าใจในเรื่องของเทคนิคในเรื่อง ทางวิชาการอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เชื่อว่าจริงๆท่านก็มีความตั้งใจดีอยู่แล้วนะครับไม่อยากให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อมีลักษณะของประสบการณ์อันนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีการปรับปรุงมาตรฐานมาตรการอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้มันมีความพร้อมรับมือแล้วก็ป้องกันไม่ให้โอกาสอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับในอนาคตครับ
วันนี้เนี่ยเป็นฤกษ์ที่ดีที่พาคณะสื่อมวลชนหลายสำนักแล้ว ก็มีประชาชนสมาคมหลายที่ไปวันนี้ไปไหนกันบ้าง
ก็จะไปที่เกาะเสม็ดที่จังหวัดระยองนะครับอันนี้ก็คือพื้นที่เป้าหมายหลักนะครับแล้วก็จะมีการพบปะแลกเปลี่ยนทางด้านธุรกิจเจรจาธุรกิจกันนะฮะอันนั้นคือเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้แล้วก็คงจะมีการไปเยี่ยมชมพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆนะฮะแล้วก็เกาะซึ่งมีเกาะแล้วก็นอกนั้นก็หาดต่างๆที่อยู่บนเกาะเสม็ดนะครับเพื่อจะได้ไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับเพื่อจะได้นำมารายงานแล้วก็นำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมการขายต่อไปนะครับ
39 คนนะพี่ จำนวนผู้โดยสาร39 คนเนี่ยเห็นงั้น
ในฐานะผู้ประกอบการเรามาวันนี้นะฮะก็เพื่อว่าจะมาสร้างความเชื่อมั่นและพาผู้ประกอบการเนี่ยมาเห็นกับตานะครับว่าชายหาดของเราเนี่ยนะครับก็ยังขาวอยู่นะครับแล้วก็น้ำทะเลก็ใสสามารถเล่นได้และอาหารการกินนะครับก็เป็นอาหารทะเลจากที่นี่ก็สามารถทานได้นะครับผมคิดว่าข่าวเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่น้ำมันรั่วเนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขาดความเชื่อมั่นไปเยอะนะครับแล้วก็ข่าวเนี่ยก็ออกไปในแง่ค่อนข้างจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตกใจตรงนั้นก็เข้าใจนะครับว่ามันเพิ่งเกิดเหตุ นะครับแล้วตอนนี้ที่อ่าวพร้าวเราก็ยังปิดอยู่นะครับเราจะปิดจนกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นนะแล้วก็ตรวจสอบว่าคุณภาพของน้ำ นะครับและบริเวณแถบนั้นเนี่ยกลับคืนสู่ภาวะปกติเราจึงเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมแต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาอ่าวหวาย ผมคิดว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่มากนะแล้วก็มีพื้นที่เนี่ยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวชมเนี่ยเยอะมากนะที่อ่าวพร้าวก็แค่ประมาณ 6-7% นะของทั้งเกาะนะครับมันไม่ได้ว่าน้ำมันรั่วแล้วก็กระจายไปทั้งเกาะนะครับผมคิดว่าวันนี้ เราต้องการให้ผู้ประกอบการมาเห็นกับตานะเวลากลับไปขายหรือสร้างความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอย่างน้อยได้มาเล่นน้ำทะเลนะได้มาสัมผัสชายหาดนะที่ยังขาวแล้วก็ไม่มีน้ำมันปนเปื้อนเลยนะครับตรงนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นได้ดีนะอย่างน้อยเนี่ยผู้ประกอบการก็ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากไม่ว่าจะตลาดจีนวันนี้ก็มาพร้อมนะตลาดรัสเซียนะครับทุกๆตลาดเลยตลาดเกาหลีก็มานะซึ่งเป็นตลาดหลักของเกาะเสม็ดก็ว่าได้แล้วเราก็มีโครงการต่างๆนะอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ไปอีกมากมายแล้วผมคิดว่าเกาะเสม็ดเนี่ยค่อยๆฟื้นกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับถึงแม้ว่าอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่ก็คงไม่นานตรงนี้เรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ
ครับในวันนี้เนี่ยมีความคาดหวังแค่ไหนว่า จะเป็นไปได้รวดเร็ว
ถ้าเกิดเรามาสัมผัสอย่างนี้แล้วเราเห็นกับตานะครับตั้งแต่เรามาตั้งแต่ ต้นเกาะเลยมาสู่ปลายเกาะเนี่ยนะครับ ชายหาดแล้วก็น้ำทะเลนี่ก็เล่นได้นะครับผมคิดว่าประมาณ 90% ของเกาะเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดเลยยกเว้นที่อ่าวพร้าวนะครับเราก็ไม่แนะนำให้ไปนะครับเราก็ต้องมีการพิสูจน์นะจนกว่า สภาพแวดล้อมบริเวณแถบนั้นจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ 100% แต่ผมคิดว่าชายหาดตรงนี้บริเวณทุก 90% เล่นได้นะครับนักท่องเที่ยวก็อย่าได้ตกใจไป
ครับ
นะผมคิดว่าเราในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นนะเราก็ต้อง อย่างน้อยเนี่ยต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าบริเวณแถบนี้มันไม่ได้ปนเปื้อนด้วยคราบน้ำมันนะแล้วก็บรรยากาศหรือกลิ่นอายหรืออะไรก็ไม่มีนะครับผมคิดว่าเป็นการพิสูจน์ได้ดีนะครับอย่างน้อยเรามาดูในฐานะเป็นนักขาย
ครับ
นะครับเราก็ต้องมาดูด้วยตาครับผมคิดว่าคือเขาก็บริโภคข่าวนะครับข่าวก็กระจายออกไปเยอะนะครับแล้วก็มันมีหลายเรื่องหลายราวนะแล้วก็มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดการของเราด้วยนะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขาดความเชื่อมั่นกระบวนการในการจัดการเนี่ยอาจจะ คนละทิศคนละทางนะครับก็อาจจะมีคนโชว์เยอะนะครับก็เลยทำให้ข่าวเนี่ย มันยิ่งกระพือไปไกลนะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็บางคนก็อยากกระพือข่าวก็ไปไกลกว่าที่มันจะเป็นผมคิดว่าเรายอมรับนะครับว่าน้ำมันรั่วเนี่ยแล้วก็มาอยู่ที่อ่าวเนี่ยมันก็กระทบสิ่งแวดล้อมนะแต่ว่ามันมีบริเวณจำกัดนะครับมันไม่ได้ทั้งเกาะเลยนะครับตรงนั้นผมคิดว่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่า มันเที่ยวได้แล้วนะเราก็มีความเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆครับ
เพราะโดยเฉพาะท่านผู้ประกอบการได้สัมผัสกับ ผู้มาซื้อทัวร์โดยตรงเลยและอธิบายได้
ใช่ครับใช่เพราะว่าเราเนี่ยใช้เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยไล่ตั้งแต่ ต้นเกาะนะครับมาสู่ปลายเกาะเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าคราบน้ำมันก็ไม่มีนะชายหาดก็ขาวสะอาดนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมคิดว่านักท่องเที่ยวก็อย่าได้ตกใจนะปิดเทอมนี้ก็สามารถพาบุตรหลานมาได้นะครับแล้วก็ ในฐานะ high season ที่จะถึงนี้นะครับก็สามารถกลับไปโปรโมทนักท่องเที่ยวได้นะอย่างน้อยเนี่ยเรามาเราถ่ายภาพไปลง Facebook หรือส่งไปนะเขาบอกว่าเอ๊ะคุณมาเมื่อไหร่เราก็จะมีเวลาเลยที่เรามาสัมผัสที่เกาะเสม็ดตรงนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นได้ดีครับครับผม
อีกนิดนึงครับ
ครับ
อยากถามว่าการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันนะครับ
ครับ
กับการบูรณาการหรือการพัฒนา ในสภาพที่มันเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
คิดว่าจะใช้ต่อไปอีกนานประมาณแค่ไหน
ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นนะครับอย่างน้อยสื่อเนี่ยนะครับ ก็เป็นกระจกนะทั้งสองด้านถูกไหมครับถ้าเกิดว่ามันแย่ก็สภาพตามข้อเท็จจริงถ้าเกิดมันดีขึ้นมานะสื่อก็ต้องเขียนบอกว่ามันดีขึ้นมานะอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าสื่อ ก็เป็นตัวสะท้อนได้ดีนะเราไม่ได้ปกปิดข่าวหรือไม่ได้ มาขายข่าวหรืออะไรก็ตามนะผมคิดว่าตรงนี้ สื่อเนี่ยมันก็มีความจำเป็นนะที่จะต้องกระจายข่าวออกไปถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการก็ตามเราก็ได้แค่ส่วนหนึ่งนะสื่อก็ช่วยได้อีกส่วนหนึ่งตรงนี้เราก็ช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงนะครับให้กับผู้บริโภคผมคิดว่าก็จะเป็นธรรมที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคที่สุดแล้วครับ
งบที่ใช้ไปในการปรับปรุงแก้ไขทั้งหมดเนี่ยโดยณปัจจุบันเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ประเด็นตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับพอดีมันมีหลายๆหน่วยงานทำเราในฐานะผู้ประกอบการก็ทำในส่วนที่เรียกว่ามาสร้างความเชื่อมั่นเท่านั้นในฐานะผู้ประกอบการนะครับแล้วก็หาตลาดเพื่อมาสู่เกาะเสม็ดด้วยหลายๆวิธีการในฐานะที่เรามีความชำนาญนะครับว่าจะทำอย่างไรเนี่ยจะมาฟื้นฟูแล้วก็ช่วยให้นักท่องเที่ยวกลับคืนมานะครับแม้ว่าจะใช้กุศโลบายอย่างใดเราก็มีความชำนาญแต่ส่วนว่าการฟื้นฟูในเรื่องอื่นๆเนี่ย เราไม่ทราบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยก็สักระยะหนึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องถึงปลายปีนะฮะกว่าจะเสม็ดจะกลับขึ้นมา 100% ผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นครับผม
คิดว่าในคงทันในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในอีก3 ปีข้างหน้านี้
โอ้ยทันทันนะทัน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 ฮะทันครับผมครับ
เรียบร้อยดีนะ
คิวนี้คิวส้มตำนะคะ
ตอนนี้เรากำลังทานอาหารเที่ยงที่เกาะเสม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่อ่าวหวายเสม็ด
ที่อ่าวหวายแล้วก็จะบอกว่าเกาะเสม็ดสวยมาเที่ยวได้แล้วนะคะ อย่าตกใจ เชิญค่ะ
ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัย 100% ค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
นะคะชายหาดสวยมากนะคะ เชิญเลยค่ะนักท่องเที่ยว
ทีมงานแล้วก็สื่อมวลชนนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่เกาะเสม็ดค่ะก็พบว่ายังสวยงามนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาว thai แล้วก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวอยู่บ้างค่ะแต่ก็ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะในช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของอีกหลายๆเสียงค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรีสอร์ทผู้ประกอบการท่องเที่ยวค่ะซึ่งในวันนี้เขาจะมีการซื้อขายแพ็กเกจท่องเที่ยวกันด้วยตลอดจนฟังเสียงของกรรมการธุรกิจท่องเที่ยวนะคะแล้วก็นายกสมาคมแอตตาพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ดีมากถ้าจัดแบบนี้บ่อยๆก็ดีครับเพราะว่าจะได้ดึงคนจากต่างจังหวัดมาเที่ยวจังหวัดระยองแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ ระยองเราเงียบเหงามากครับเพราะว่าปตท.ทำแบบนี้ถูกแล้วครับดีมากครับผมเพราะว่าพอเปิดงานปั๊บผมมีลูกค้ามาเหมาหมดแล้วครับ400 ห้องเปิดปั๊บหมดเลยครับ400 ห้องตอนนี้ครับเพราะตอนนี้เราซื้อ1แถม1ครับจาก200 ห้องลูกค้าจองแค่200 ห้องแต่ว่าเขาได้ถึง400 ห้องครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเต็มหมดแล้วครับก็ได้ก็ดีใจครับขอบคุณมากที่จัดงานวันนี้ครับก็ช่วยเยียวยาเราไปอีกหนึ่งรูปแบบครับผมก็ขอบคุณปตท.มากครับแต่ผมอยากให้จัดบ่อยๆครับแล้วก็ตัดต่างจังหวัดมั่งไม่ใช่มากระจุกที่จังหวัดระยองอย่างเดียวคือก็ให้ไปต่างจังหวัดด้วยครับหรือว่าไป ทั่วประเทศนะครับผมอยากให้กระจายให้ชาวบ้านที่ต่างจังหวัดได้รับแบบนี้มั่งครับผมก็เป็นไอเดียที่ดีมากยอมรับครับว่าไอเดียนี้ดีมากครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราแย่มากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ยังแบบ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากให้นักข่าวหรือว่าแบบ สื่อให้ลงข่าวเยอะๆช่วยกันโปรโมทจังหวัดระยองเราหน่อยครับจะได้กลับมาเหมือนเดิมผมอยากให้จังหวัดระยองเรากลับมาเหมือนเดิมเร็วๆที่สุดเลยครับผมเพราะ high season ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วครับเหลือไม่กี่เดือนก็จะออกพรรษาแล้วก็จะถึงลอยกระทงแล้วหลายอย่างครับผมเขายังไม่เชื่อมั่นกันกลัวจะไม่มีชาวบ้านจะ แบบนักท่องเที่ยวจะไม่มาครับแต่วันนี้ดีมากเลยครับการตอบรับดีมากพอผมเปิดบูธปั๊บมาจองกันเลยเหมือนเขาก็รู้อ่ะเพราะว่าตอนนี้เขาได้รู้ทางสื่อว่าวันนี้ปตท.ว่าจะซื้อ1แถม1ครับ
หลังจากนี้ อยากจะฝากโปรโมทประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับเกาะเสม็ดบ้างคะ
ก็อยากประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ครับเกาะเสม็ดเรามาเที่ยวกันได้แล้วครับไม่มีอะไรครับปลอดภัยแล้วครับทั้งดำน้ำทั้งดูปะการังอะไรนะครับเพราะปะการังเรามีหลายที่ครับถ้าว่าที่เกาะเสม็ดก็ยังมีที่ เกาะทะลุครับเกาะกุดีเกาะขามอะไรยังมีเยอะเลยครับยังมีหลายอ่าวที่ให้ดูนะครับผมไม่ใช่ที่เกาะเสม็ดอย่างเดียวคือเกาะน้อยๆใหญ่ที่ว่ารอบครับหรือจะไปเกาะมันครับเกาะมันนอกเกาะนันในอะไรได้หมดเลยครับพักที่เกาะเสม็ดแล้วก็ไปเที่ยวดำดูเต่าดูอะไรได้ครับมีเยอะเลยครับปะการังอะไรยังสวยงามครับที่เมื่อตรงที่เกาะเสม็ดเรายังจะค่อยๆฟื้นฟูแต่ว่าที่หมู่เกาะที่รอบๆเกาะเสม็ดเราก็ยังมีเยอะครับก็ยังไปเที่ยวกันได้แต่บอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นได้นะครับว่าตอนนี้น้ำเราใสมากสวยมากครับตอนนี้ครับพอไปฝนต้นหนาวนี่จะดีมากเลยครับอากาศจะดีมากตอนนี้ก็ ยอมรับตอนนี้เราลดโปรโมชั่นกันน่าดูโรงแรมตอนนี้ครับถึงว่าไม่ได้มางานวันนี้เราก็ยังลดนะครับเนี่ยอย่างของผมนะครับคือห้องเลย 3,600 นะครับมีอาหารเช้าอาหารเย็นให้ด้วยอาหารเย็นเราก็เป็นเซตให้เลยมีทั้ง กับข้าว5อย่าง6อย่างเลยแล้วก็มีเรือไปกลับให้ด้วยคือตอนนี้เราลดจาก100% เหลือ 50% เองถึงว่าคุณไม่ได้ลดแจกแถมห้องวันนี้แต่ว่าคุณก็สามารถซื้อได้เพราะว่าตอนนี้มันลดมากเลยเราลดให้ครับผม
เกาะเสม็ดเนี่ยปกติเนี่ยทัวร์จีนก็เยอะอยู่แล้ว ที่เกิดน้ำมันเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ เพราะว่าผมมั่นใจเกาะเสม็ดที่สวยมากผมเลยกล้าซื้อ
ค่ะ ได้ไปเห็นมาแล้วเนี่ยคิดว่า
เห็นมาวันนี้ไปมาแล้วครับสวยเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
อยากจะเชิญชวนแล้วก็คิดว่าจะนำกลุ่มนักท่องเที่ยวมาตลอดไหมคะ
แน่นอนครับทั้งปีเลยครับ
วันนี้เหมาไปแล้ว 400 ห้องนะฮะ แล้วก็เชื่อมั่นว่ายังมีผู้ประกอบการอีกจำนวนมากเลยนะ เพราะวันนี้เรานำมาประมาณ 500 กว่าท่านนะครับ ก็คิดว่าจำนวนผมว่า1,000 ห้องคงไม่พอสำหรับเสม็ดนะฮะ แล้วก็ทราบว่ายอดจองอาหารนี่ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบนี่ประมาณ 3,000 รายแล้วที่มาจองอาหารที่ทางผู้ประกอบการนำมาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกถึงผู้ชมทางบ้านนะครับว่า เสม็ดระยองพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วครับ ผมคิดว่าอีกจากนี้ไปไม่นานนะครับคลื่นนักท่องเที่ยวคงจะกลับมาที่จังหวัดระยองเหมือนเดิมครับ ขอบพระคุณครับ
หลักๆนี่เนี่ยที่สมาชิกมาเนี่ยรวมกันทั้ง 700-800 คนนะครับ คืออย่างน้อยๆก็สร้างความเชื่อมั่นให้สมาชิกหรือผู้ประกอบการของเรานะฮะเดิมทีเนี่ยเป็นห่วงอยู่กังวลอยู่ว่าเกาะเสม็ดเข้าสู่ภาวะปกติหรือยังตอนนี้ไปเข้าไปดูถึงเกาะชัดไปเหยียบ ชายหาดแล้วก็กินซีฟู้ดที่อร่อยนะเนี่ยแน่นอนที่สุดทุกคนมีกำลังใจและมีความมั่นใจแล้วก็เกาะเสม็ดเนี่ย เข้าสู่ฟื้นฟูเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะฮะแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่ คิดอยากมาเที่ยวประเทศไทยหรือนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่ยังเป็นห่วงเกาะเสม็ดอยู่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับนะเข้ามาเที่ยวเกาะเสม็ดได้แล้วครับ
และสำหรับในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติล่ะคะเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดบ้างคะ
คือนักท่องเที่ยวสำหรับต่างชาติเนี่ยบางส่วนที่ยังกังวลอยู่แต่ว่า บางส่วนก็ไม่ได้กังวลแล้วนะจริงๆทุกวันนี้นักท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาเที่ยวอยู่ประจำอยู่แล้วแหละนะครับส่วนที่อาจจะมีกระทบบ้างก็ส่วนที่พูดตรงๆที่อ่าวพร้าวส่วนหนึ่งเท่านี้เองจริงภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้โดนกระทบเลยครับ
อยากจะฝากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ก็ฝากว่านักท่องเที่ยวคนไทยหรือต่างชาติ ไม่ต้องห่วงครับมีความเชื่อมั่นนักเกาะเสม็ดสะอาดสวยงามซีฟู้ดอร่อยอย่าลืมมาพักผ่อนที่ระยองด้วยระยองก็มีอาหารอร่อยด้วยภัตตาคารดีหรือตำนานป่าหรือสุภัตราแลนด์หรืออื่นๆอาจจะพูดไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็สถานที่ที่สำคัญเลยมาถึงระยองนอกเหนือจากไปเที่ยวเกาะเสม็ดแล้วเนี่ยอย่าลืมที่ระยองเมืองระยองด้วยครับ
ค่ะการเปิดให้มีผู้ค้าผู้ซื้อมาเจอกันในวันนี้นะคะก็ส่งผลดีกับกิจการการท่องเที่ยวค่ะและที่สำคัญนะคะที่พักขายดีมากขายหมดภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะซึ่งผู้ประกอบการทุกรายค่ะที่มาเปิดร้านออกบูธนะคะขายหมด 100% เกือบทุกร้านเลยค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
จริงไหมครับว่าทำบุญกับพระที่มีบุญบารมีสูงๆแล้วจะได้ไปสวรรค์
เมื่อเช้าเพิ่งจะบอกว่า บุญญาเขตตังโลกัสสาติเนี่ยเนื้อนาบุญของโลกเนี่ย เขาไม่ได้เอาแต่งตัวเขาไม่ได้เอาหน้าตาเขาไม่ได้เอาชื่อเสียงเขาไม่ได้เอายี่ห้อแต่เขาเอาศีลเขาเอาสมาธิแล้วเขาเอาปัญญา ทำบุญกับผู้มีศีลศีลมากก็ได้บุญมากศีลน้อยก็ได้บุญน้อย ทำบุญกับผู้มีศีลหนึ่งคน มีอานิสงส์มากกว่าทำบุญกับผู้ไม่มีศีลพันคน
อืม
ทำบุญกับผู้มีศีลพันคน ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าผู้มีสมาธิหนึ่งคน ทำบุญกับผู้มีสมาธิหนึ่งคนได้อานิสงส์มากกว่าทำบุญกับผู้มีศีลพันคน ทำบุญกับผู้มีสมาธิพันคนยังได้อานิสงส์น้อยกว่าทำบุญกับผู้มีปัญญาเห็น อะไรเห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคนเดียว
อืม
เพราะงั้นนี่จึงเป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ยเป็นบุญญาเขตตังโลกัสสาติเราอย่าไปเข้าใจว่า เราไปทำบุญกับขอทานทำบุญกับ คนชราทำบุญกับคนอนาถาทำบุญกับเด็กกำพร้า ถ้าเขามีศีลให้เราสักข้อสองข้อก็ได้บุญแต่กว่าจะได้บุญ ก็ต้องทำนานหน่อย ซึ่งในมุมกลับกันเราไปทำเอาของเท่ากันน่ะไปทำกับคนที่มีศีลเอา5ข้อครบ เราได้5เท่าแต่ไอ้ทำบุญกับไอ้คนที่มีศีลไม่ค่อยครบขาดขาดเกินเกินเนี่ย ทำไป100ก็อาจจะเหลือ 50เพราะมันขาดขาดเกินเกินเนี่ย
อืม
ในเวลาเดียวกันเราทำบุญกับคนมีศีล5ครบ ได้5เท่าไปทำบุญกับคนมีศีล8ก็ได้เพิ่มขึ้นมา8เท่ามีศีล10ก็ได้10เท่า227ก็เป็น227เท่า ทำบุญกับคนมีศีล227ได้227เท่า ทำบุญกับคนมีสมาธิแค่ขั้นปฐมฌานได้มากกว่า227เท่า
อืม
ได้เป็นพันเท่า เพราะฉะนั้นเขาเอาศีลสมาธิและปัญญาเป็นตัวกำหนดคำว่าเนื้อนาบุญของโลกหรือบุญญาเขตตังโลกัสสาติจบ
ฉะนั้นก็เทียบไม่ได้เลยกับการทำบุญด้วยทรัพย์ด้วยปัจจัยเยอะๆแล้วที่บอกว่าจะได้บุญเยอะๆด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใน วิถีพุทธแล้วท่านจะไม่สอนว่าต้องทำบุญด้วยวัตถุใดแล้วจึงจะได้แต่ทำบุญกับใคร คนประเภทไหนแล้วจึงจะได้ท่านสอนอย่างนั้น
นี่ก็
จบ
งานที่เสร็จแล้วเนี่ยหมายถึงว่ารอคิวต่อไปมีเยอะไหม
มีครับคือที่ขึ้นรูปไว้ก็มีที่เห็นเนี่ยฮะ
อ๋อ
ขึ้นรูปไว้ยังไม่ได้แต่งครับ
ทั้งหมดนี้เลย
ทั้งหมดนี่เลยฮะยังไม่แต่ง
อ๋อ
ครับ
แต่ละชิ้นเนี่ย ใช้เวลาเป็นเดือนทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
รอ
ก็นานหน่อย
ฮะ รอคิวที่จะเอาไปโรงงานฝีมือ
ใช่ครับผม
แต่ตัวนี้คือเหมือนเสา
อันนี้เป็น ด้านล่างของโต๊ะครับ
โอ้ด้านล่างของโต๊ะก็ต้องมีอย่างนี้เลยเหมือนกัน
ครับลักษณะเหมือนคานของโต๊ะครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีที่ประกอบเสร็จแล้วโต๊ะที่ประกอบเสร็จแล้ว
ฮะ
ครับ
นี่คือ
ที่ทำเสร็จแล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้คือรอไปเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลย
เราเก็บรายละเอียดใช่ครับ
ค่ะการที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มของปตท.ที่ออกมาส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวที่มีเหตุเกิดน้ำมันรั่วไหลให้กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะคะและจากภาพที่เราเห็นไปค่ะก็รับรู้ได้ว่าเกาะเสม็ดนั้นนะคะจะกลับมาเป็นปกติในไม่ช้านี้แน่นอนค่ะทางรายการของเรานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดระยองว่าอย่าท้อถอยนะคะทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะคะและคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องดีๆที่อยากให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ